จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพนักงานธนาคารสุดแสนธรรมดาเขาป่วยเป็นโรคทางพันธุกรรมหายากทำให้ตัวเองไม่สามารถรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นกับตัวเขาจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบรักกับสาวธนาคารจนความรักของทั้งคู่ครับกำลังไปได้สวยแต่ดันมีโจรมาปล้นธนาคารของเขาในวันที่พระเอกจะสารภาพรักแบบพอดีแล้วจับสาวคนรักไปเป็นตัวประกันพระเอกก็เลยมีความจำเป็นต้องใช้ความสามารถโรคประจำตัวที่มีช่วยชีวิตเธอจากเงื้อมือของโจรปล้นธนาคารพวกนี้ให้สำเร็จให้ได้สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่า โนโวเคน ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ ชายคนนี้เขามีนามว่านาธานเคนพระเอกของเรื่องเขาเป็นรองผู้จัดการของธนาคารชื่อดังประจำเมืองที่บอกตามตรงว่าชีวิตของชายคนนี้นั้นค่อนข้างจะน่าเบื่อเนื่องจากที่ว่าเขานั้นเป็นคนที่ introvert มากๆไม่เคยจะพูดคุยหรือว่าสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานเลยแม้แต่คนเดียวแต่ตัวของพระเอกก็ค่อนข้างจะเป็นคนดีให้ความช่วยเหลือลูกค้าทางการเงินที่มีปัญหาแต่ละคนอยู่เสมอและถ้าถามว่าพระเอกมีผู้หญิงที่หมายปองอยู่ในใจหรือไม่นั้นคำตอบก็คือใช่ครับเธอมีนามว่าเชอรี่พนักงานธนาคารสาวสวยคนหนึ่งที่พระเอกมักจะสอดสายตามองเธออยู่บ่อยๆแต่แล้ววันที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพระเอกไปตลอดกาลมันก็ได้มาถึงเมื่อในวันนั้นในตอนที่พระเอกกำลังชงกาแฟร้อนอยู่เชอรี่สาวที่พระเอกแอบชอบก็เดินมาสะกิดหลังจนกาแฟก็หกรดมือของเขาแบบเต็มๆนางเอกคิดในใจชิบหายแล้วกูแต่พระเอกก็ตอบไปตามตรงว่าไม่เป็นไรครับแค่นี้ผมเอาอยู่ซึ่งถ้าบอกกันตามตรงเนี่ยเชอรี่เธอไม่สบายใจเป็นอย่างมากหากอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้รองผู้จัดการไม่ปลื้มแล้วล่ะก็อนาคตทางการงานของเธอได้สั่นคลอนแน่ด้วยความรู้สึกผิดของเชอรี่เธอก็เลยเดินไปคุยกับพระเอกเป็นการส่วนตัวเพื่อชวนเขาไปทานข้าวเที่ยงด้วยกันสิเดี๋ยวเธอเลี้ยงเองในตอนแรกพระเอกเองก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงแหละเพราะว่าเขาไม่ชอบสุงสิงกับใครแต่คิดไปคิดมาแล้วเชอรี่น่าจะเป็นข้อยกเว้นสำหรับเขาได้พระเอกตอบรับคำเชิญของเธอในทันทีจนกระทั่งมื้อเที่ยงได้มาถึงพระเอกนางเอกคุยกันอย่างถูกคอแน่นอนว่าร้านอาหารที่นางเอกชวนมากินนั้นเขาทำพายได้อร่อยมากๆเธออยากให้พระเอกได้ลิ้มลองมันจริงๆแต่พระเอกก็บอกไปตามตรงครับว่าเขาทานพายไม่ได้นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้นางเอกแปลกใจเป็นอย่างมากคนบ้าที่ไหนครับมันจะทานพายไม่เป็นวะซึ่งพระเอกก็สารภาพความจริงกับนางเอกไปตามตรงว่าเขาป่วยเป็นโรคทางพันธุกรรมชนิดหนึ่งที่มีนามว่า ซี ไอ พี เอ หรือ Congenital Insensitivity to Pain with Anhidrosis ที่พระเอกนั้นได้รับมันมาตั้งแต่เกิดทำให้เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดทุกชนิดที่เกิดขึ้นกับร่างกายตนเองไร้ความรู้สึกต่อความร้อนและความหนาวเหน็บและยังไม่สามารถมีเหงื่อออกได้อีกด้วยมันก็เลยเป็นเหตุผลทำไมก่อนหน้าที่พระเอกโดนน้ำร้อนลวกเขาถึงไม่เจ็บปวดเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งในกรณีของการกินพายพระเอกก็อธิบายว่า เขาไม่อาจจะมีความสามารถในการกินอาหารที่เป็นของแข็งใดๆได้เลยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเคี้ยวอาหารในแต่ละคำเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากๆครับที่เขาจะกัดลิ้นตนเองเพื่อเลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นพระเอกก็เลยเลี่ยงจะกินอะไรก็ตามที่เป็นของแข็งและพายเองก็คือหนึ่งในนั้นนางเอกก็เลยเข้าใจพระเอกทุกอย่างนายนี่มันซุปเปอร์ฮีโร่ชัดๆในขณะที่พระเอกกลับไม่คิดงั้นเพราะว่าปกติโดยทั่วไปค่าเฉลี่ยของคนที่เป็นโรคนี้มักจะมีอายุขัยอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ปีเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพระเอกอยากมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นเขาต้องมีวินัยในการใช้ชีวิตมากๆเมื่อนางเอกเข้าใจถึงสภาวะแบบนี้ของพระเอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเธอให้ความสนใจกับเขาเป็นอย่างมากนางเอกก็เลยตัดสินใจชวนพระเอกเดทในคืนนี้ก็แล้วกันซึ่งมันก็ปรากฏว่าเดทในครั้งนี้เป็นเดทที่พิเศษสำหรับทั้งคู่เป็นอย่างมากทั้งสองคนได้เปิดใจคุยถึงเรื่องราวในอดีตของกันและกันทางฝั่งพระเอกเนี่ยเขามักจะโดนแกล้งตั้งแต่ยังเล็กเมื่อเพื่อนของเขาได้รู้ความลับของพระเอกเมื่อเป็นโรคนี้ในแต่ละวันที่เรียนหนังสือเขาก็โดนเตะก้นแทบทุกวันในขณะที่นางเอกเองก็เติบโตมากับพี่ชายอย่างลำบากพวกเขากำพร้าตั้งแต่จำความได้แถมยังถูกรับไปเลี้ยงด้วยครอบครัวที่นิสัยไม่ดีซึ่งพอต่างคนต่างได้รู้ว่าอดีตของแต่ละคนเนี่ยได้ผ่านอะไรที่เจ็บปวดกันมามากมายทั้งคู่เข้าใจถึงความรู้สึกซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีมันคลิกกันยังไงบอกไม่ถูกแต่แล้วเสียงในนาฬิกาข้อมือของพระเอกมันก็ได้ดังขึ้นมันเป็นสัญญาณที่เตือนให้พระเอกจะต้องเข้าห้องน้ำทุกสามชั่วโมงเพื่อไปฉี่อย่าลืมนะครับว่าการที่เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆก็เท่ากับว่าเขาไม่รู้สึกถึงการปวดฉี่ด้วยถ้าพระเอกไม่ตั้งเตือนให้เป็นเวลากระเพาะปัสสาวะของเขาได้แตกแน่ก่อนที่สองคนพระนางจะจบค่ำคืนที่แสนวิเศษด้วยการตุบตับกระชับมิตรพระเอกบอกกับนางเอกไปตามตรงครับว่าเขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดก็จริงแต่ถ้าเป็นความรู้สึกเกี่ยวกับความสุขความสอเอียวอพระเอกรู้สึกถึงมันแบบเต็มสูบเพราะฉะนั้นแล้วการตุบตับกระชับมิตรของทั้งคู่ก็เลยเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากๆถึงขั้นที่ว่าพระเอกตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาพบกับความสดใสแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตเช้าปกติที่แสนจะห่อเหี่ยวของเขาครับได้เปลี่ยนกลายเป็นสีชมพูพระเอกไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนเพราะว่าในตอนนี้ครับเขาได้เจอคนที่ใช่เข้าไปแล้วระหว่างการเดินทางไปทำงานของเขาพระเอกก็คิดอยู่เพียงแค่อย่างเดียวก็คือคำพูดจะบอกนางเอกครับว่าเมื่อคืนเนี่ยมันสุดยอดมากๆซึ่งในจังหวะที่ตัวเขาจะเดินไปบอกกับนางเอกเท่านั้นแหละจู่ๆครับโจรปล้นธนาคารสามคนก็เดินตรงดิ่งมาที่ธนาคารกราดยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วเรียกหาผู้จัดการของสาขานี้ในทันทีพระเอกในตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกได้แต่หมอบตามคำสั่งของพวกมันไปเรื่อยๆผู้จัดการธนาคารได้ถูกพวกมันบีบให้บอกรหัสของตู้เซฟประจำธนาคารเพื่อเปิดเอาเงินสดจำนวนมากแต่ด้วยความที่จรรยาบรรณมันค้ำคอผู้จัดการไม่สามารถทำแบบนั้นได้แม้ว่ามันจะแลกกับชีวิตของเขาเองก็ตามนี่ก็เลยบีบให้โจรคนหนึ่งไม่มีทางเลือกครับเขาหยิบปืนขึ้นมา แล้วเป่าสมองผู้จัดการคนนี้เดี้ยงไปต่อหน้าต่อตาของนางเอกก่อนที่พวกโจรครับจะพุ่งเป้าไปที่ทางฝั่งของรองผู้จัดการแทนซึ่งก็คือตัวของพระเอกเองนั่นแหละในขณะที่เพื่อนโจรเองก็ตะโกนบอกว่าเราเหลือเวลาอีกแค่สองนาทีครับก่อนที่พวกตำรวจมันจะแห่กันมาเพราะฉะนั้นต้องเร่งมือกันหน่อยแน่นอนครับว่าทางฝั่งพระเอกก็ไม่ยอมจะบอกรหัสเช่นเดียวกันพวกโจรก็เลยไปโฟกัสที่ทางฝั่งของพนักงานธนาคารแทนและคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนตัวนางเอกของเรานั่นเองเธอโดนซ้อมอย่างหนักครับพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขายอมไม่ได้จริงๆตัดสินใจบอกรหัสกับพวกโจรไปในทันทีเพื่อความปลอดภัยของนางเอกจนพวกมันเองก็สามารถเข้าถึงเงินมหาศาลได้สำเร็จพวกโจรจัดการกอบโกยเงินเข้ากระเป๋าก่อนจะรีบชิ่งหนีไปจากธนาคารในทันทีแต่เนื่องจากการที่ว่าในตอนนี้ทางตำรวจครับได้อยู่ที่หน้าธนาคารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางฝั่งโจรเองก็เลยไม่มีทางเลือกต้องจับใครสักคนเป็นตัวประกันเพื่อเป็นใบเบิกทางรับในการสู่อิสรภาพภายนอกซึ่งความโชคร้ายก็ไปตกอยู่ที่ทางฝั่งของนางเอกเธอถูกพวกโจรครับจับเป็นตัวประกันไปทางฝั่งตำรวจเองก็ไม่สามารถยิงตอบกลับได้ในขณะที่โจรเองก็รัวกระสุนแบบไม่ยั้งจนสุดท้ายครับพวกมันก็หนีไปได้สำเร็จส่วนทางฝั่งตำรวจก็เดี้ยงกันไปหลายคนตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกในตอนนี้กันต่อหลังจากที่เขาได้สติคืนกลับมาแล้วเนี่ยพอได้รู้ว่านางเอกถูกจับเป็นตัวประกันไปเขาก็ร้อนรนมากๆรีบวิ่งไปดูที่หน้าธนาคารแล้วเห็นว่าพวกโจรในตอนนี้มันขับรถหนีกันไปสองคันพระเอกคิดในใจขืนปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปยังไงนางเอกก็ไม่รอดแน่เขาเองก็เลยตัดสินใจขโมยรถตำรวจเพื่อขับตามพวกโจรไปแบบไม่คิดชีวิตทางฝั่งโจรเองที่เห็นว่าตำรวจขับตามมาแบบติดๆพวกมันก็ตกใจกันเป็นอย่างมากก็เลยคิดแผนขึ้นมาโดยการแบ่งรถออกไปสองทางเพราะว่าตำรวจมีทางเดียวเพราะฉะนั้นแล้วมันตามพวกเราได้แค่คันเดียวเท่านั้นคำถามคือว่ามันจะตามใครพระเอกที่เห็นแบบนั้นครับจะไปซ้ายหรือขวาดีก็ตัดสินใจเลือกทางขวาก็แล้วกันหวังว่าทางขวานี้ครับจะเป็นโจรที่จับนางเอกไปนะซึ่งผลก็ปรากฏว่าไอ้โจรคนนั้นครับที่พระเอกขับตามมาไม่ได้มีนางเอกเป็นตัวประกันแต่อย่างใดมีแค่ถุงเงินบางส่วนอยู่ในกระเป๋าซึ่งพระเอกก็ขับรถตามโจรคนนั้นไปเรื่อยจนสุดท้ายโจรก็พบกับทางตันและพอมันได้เห็นว่าคนที่ตามมันมาเนี่ยไม่ใช่ตำรวจแต่อย่างใดแต่กลับเป็นตัวของพระเอกที่หยิบปืนตำรวจขึ้นมาขู่ไอ้โจรคนนี้มองแวบเดียวก็มองออกครับว่าไอ้หน้าจืดอย่างพระเอกเดี๋ยวมันยิงปืนไม่เป็นว่าแล้วครับมันก็สวนกลับการโจมตีไปที่ทางฝั่งพระเอกแบบที่เขาไม่ทันตั้งตัวทั้งคู่นั้นสู้กันไปมาจนกระเด็นเข้าไปอยู่ในร้านอาหารส่วนปืนของพระเอกก็กระเด็นตกไปอยู่ในหม้อทอดน้ำมันโจรเองก็ไม่รอช้าสิครับหยิบมีดและของมีคมต่างๆไล่จ้วงพระเอกแบบไม่พักหวังจะเอาชีวิตของเขาให้ได้พระเอกที่รู้ตัวว่าสู้ไม่ไหวเขาตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีเอามือเข้าไปจุ่มในหม้อน้ำมันครับเพื่อหยิบปืนขึ้นมาส่งลูกตะกั่วอัดร่างโจรคนนั้นจนนอนแน่นิ่งคาที่ซึ่งบอกกันตามตรงว่าพระเอกทำอะไรไม่ถูกสิ่งเดียวที่เขาโฟกัสในตอนนี้คือตามหาเชอรี่ให้เจอให้ได้เบาะแสเดียวที่พระเอกพอจะคลำได้ในตอนนี้ก็คือโทรศัพท์ของโจรแล้วก็รอยสักของมันที่แขนพระเอกก็เลยจัดการโทรหาเพื่อนคนเดียวที่เขาพอจะรู้จักเขามีนามว่ารอสโก เพื่อนในเกมของพระเอกที่เล่นเกมด้วยกัน พระเอกจัดการเล่าทุกอย่างให้กับรอสโก้ได้ฟัง เพื่อให้เขาช่วยหาเบาะแสของรอยสักนี้ให้หน่อย ซึ่งรอสโก้บอกตามตรงว่าเขาตกใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยวนะเพื่อน เราสองคนยังไม่เคยเจอตัวจริงกันด้วยซ้ำแค่คุยกันในเกมเว้ย นี่นายจะมาขอฉันพัวพันกับคดีการปล้นธนาคาร แถมโจรอีกคนนึงยังตุยเพราะว่าฝีมือนายอีกต่างหากนะเหรอไม่เพื่อนฉันไม่ทำมันหรอก รอสโก้ตอบด้วยความจริงใจ แต่พระเอกก็ขอร้องอีกครั้งครับ ว่าถ้ารอสโก้ไม่ช่วยเขาแล้วล่ะก็ เชอรี่ต้องจากเขาไปตลอดกาลนี่ก็เลยทำให้รอสโก้ค่อนข้างใจอ่อน ตัดสินใจครับจะช่วยพระเอกในการหาข้อมูลนี้ก็แล้วกัน ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของธนาคารในตอนนี้กันบ้าง นักสืบแลงสตันพร้อมกับคู่หู ได้ถูกส่งตัวมาสืบหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปล้นธนาคาร ในตอนนี้นักสืบเริ่มตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่า รองผู้จัดการอย่างพระเอกเนี่ยน่าสงสัยมากๆ เขาเป็นคนที่ให้รหัสตู้เซฟกับทางโจรไป แถมยังขโมยรถตำรวจไปอีกต่างหาก ไม่แน่นะครับว่านายคนนี้อาจจะมีส่วนร่วมเกี่ยวกับคดีการปล้นในครั้งนี้ก็เป็นได้ นักสืบแลงสตันก็เลยปักธงจะต้องตามหาตัวของพระเอกให้เจอให้ได้จนสุดท้ายครับนักสืบก็เจอเข้ากับเบาะแสต่อมาก็คือ ร่างไร้วิญญาณปริศนาที่จากไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาคนนี้มีนามว่าเบนคลาร์กหนึ่งในสมาชิกของทีมปล้น ซึ่งจากปากคำให้การของพยานแต่ละคน ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเบนคลาร์กจากไป เพราะว่าชายใส่สูทเป็นคนจัดการ ซึ่งนักสืบเองก็ปะติดปะต่อเรื่องราวไม่นาน ก็รู้ได้ในทันทีว่าคนที่จัดการกับเบนคลาร์กคือตัวของพระเอกเป็นแน่ นักสืบแลงสตันก็เลยตัดสินใจครับจะลองโทรหาพระเอกดูหน่อยละกันเผื่อว่าเขาจะรับสาย ในขณะที่คู่หูก็บอกกับนักสืบไปตามตรงว่ามันไม่รับสายหรอกนะมันเป็นโจร แต่สุดท้ายพระเอกก็รับสาย ทักทายนักสืบกลับไปอย่างเป็นทางการ แลงสตันเองได้กล่อมให้พระเอกเข้ามามอบตัวกับทางการซะ เพราะคดีที่เขาก่อในตอนนี้มันเริ่มจะบานปลายมากๆ พระเอกก็เลยตอบกลับไปตามตรง ว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับการปล้นธนาคารครั้งนี้ แต่พวกมันจับเชอรี่ไป ผมต้องไปช่วยเชอรี่ นักสืบแลงสตันก็เลยตอบกลับไป ว่านั่นเป็นหน้าที่ของตำรวจ นายถอยมาจะดีกว่า พระเอกก็เลยสวนกลับในทันที ว่าถ้าสมมติว่าเชอรี่คือลูกสาวของคุณ คุณตำรวจจะอยู่เฉยๆรอคนอื่นไปช่วยจริงๆหรอสำหรับผมแล้วไม่มีทางครับ ผมจะไปช่วยเชอรี่ด้วยตัวของผมเอง เพราะฉะนั้นอย่ามาขวางทางผมจะดีกว่า เพราะว่าจากสถิติที่ผมรู้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวประกันที่ถูกโจรจับตัวไป มักจะเดี้ยงใน สาม ชั่วโมงแรก เพราะฉะนั้นแล้วลาก่อนครับคุณตำรวจ หลังจากนั้นไม่นานรอสโก้ก็ส่งข้อมูลต่างๆที่เขาหาได้ให้กับทางพระเอก จนเขาเองในตอนนี้ก็รู้แล้วว่าบ้านของเบนคลาร์กอยู่ที่ไหน ก่อนที่เขาจะรีบเดินทางไปที่นั่นในทันที ซึ่งบอกกันตามตรงว่าบ้านของเบนคลาร์กเต็มไปด้วยกับดักต่างๆมากมาย พระเอกที่เข้ามาในบ้านแบบพลการ ก็โดนลูกตุ้มเหล็กทุ่มใส่ โดนหน้าไม้ยิงใส่แบบไม่ทันตั้งตัว โชคดีที่ว่าตัวเขาไร้ซึ่งความเจ็บปวด อาวุธเหล่านี้ครับก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้ จนกับดักสุดท้ายที่พระเอกนั้นเอาไม่อยู่จริงๆ มันคือกับดักสลิงห้อยหัวครับ มันก็เลยทำให้ตอนนี้ตัวเขาต้องติดอยู่ที่นี่ จนกว่าจะมีใครบางคนพาเขาออกไป และคนที่พระเอกขอความช่วยเหลือก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นตัวของรอสโก้เองนั่นแหละบอกตามตรงว่ารอสโก้จริงๆไม่อยากจะไปเลยเขาไม่อยากต้องมาพัวพันกับคดีอะไรแบบนี้แต่พระเอกก็ตัดพ้อหากว่ารอสโก้ไม่ช่วยเขาแล้วแล้วก็เขาจะต้องจากไปที่นี่เป็นแน่มันก็เลยทำให้รอสโก้ต้องใจอ่อนเดินทางไปหาพระเอกในทันทีตัดกลับมาที่ทางฝั่งของโจรอีกสองคนในตอนนี้กันบ้างที่มีนามว่าไซมอนกับแอนเดอร์คลาร์กซึ่งไอ้สองคนนี้เนี่ยจับตัวนางเอกเป็นตัวประกันอยู่ทั้งคู่ก็เปิดใจคุยกันว่าทำไมป่านนี้เบนคลาร์กยังไม่มาเลยมันก็เลยทำให้แอนเดอร์ครับผู้เป็นน้องชายเริ่มเป็นห่วงว่าเบนอาจจะเป็นอะไรหรือเปล่าเขาขอกลับไปเช็คที่บ้านก่อนละกันนี่ก็เลยทำให้ตัวของเอนเดอร์ได้เจอเข้ากับพระเอกอย่างเป็นทางการซึ่งพระเอกคิดในใจชิบหายแล้วกูพระเอกรีบอธิบายให้กับแอนเดอร์ได้ฟังว่านี่นายใจเย็นนะพวกฉันเป็นโจรมาปล้นบ้านของนายแต่โชคร้ายไปหน่อยมาปล้นผิดหลังใครมันจะไปรู้ว่าบ้านหลังนี้มีกับดักเพียบผมขอโทษก็แล้วกันว่าแต่ปล่อยผมไปได้หรือเปล่าแอนเดอร์คิดในใจใช่หรอวะไอ้หน้าจืดแบบเองเนี่ยนะเป็นโจรไม่อยากจะเชื่อเลยเว้ยจนในตอนนั้นครับไซมอนเพื่อนโจรอีกคนนึงก็ได้โทรมาบอกเบาะแสเพิ่มเติมให้กับแอนเดอร์ได้รับทราบว่าในตอนนี้เบนคลาร์กพี่ชายของนายไปคุยกับร่าวม่วงแล้ววะพอดีเขาได้ยินวอจากทางตำรวจมาว่าเบนถูกชายใส่สูทจัดการและพอแอนเดอร์หันขวับกลับไปเท่านั้นแหละพระเอกมันก็ดันใส่สูทแบบพอดีแถมยังมีร่องรอยของการต่อสู้เต็มร่างมันอีกต่างหากแอนเดอร์รู้ในทันทีครับว่าคนที่ส่งพี่ชายของเขาจากไปไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นตัวของพระเอกเองนั่นแหละเขาเตรียมชักปืนขึ้นมาครับจะส่งพระเอกไปคุยกับยมทูตพระเอกก็เลยใช้ไหวพริบในการตอบกลับไปว่าถ้านายจะทำแบบนี้ก็รีบๆทำมันซะอย่ายืดเยื้อไปเลยฉันพร้อมละคำพูดนี้ก็เลยทำให้โจรแอนเดอร์ค่อนข้างขัดใจเป็นอย่างมากในเมื่อแกเป็นคนส่งพี่ชายฉันไปคุยกับร่างม่วงๆเนี่ยการที่นายตุยเร็วแบบนี้มันไม่สะใจฉันเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วครับแอนเดอร์ก็เลยเตรียมความพร้อมจะใช้ทักษะที่เขาเรียนมาตั้งแต่ตอนเป็นทหารทรมานพระเอกในทุกรูปแบบที่เกินกว่าใครจะจินตนาการได้พระเอกนั้นโดนแกะเล็บแต่ละชิ้นในใจของเขาครับไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่นิดแต่ต้องแกล้งร้องโอดโอยโอ้โหมันเจ็บมากๆเลยเพ่เขาทำแบบนี้ครับเพื่อถ่วงเวลาจนกว่าที่รอสโก้จะเดินทางมาถึงสุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของพระเอกแบบเป๊ะๆรอสโก้เข้าจู่โจมแอนเดอร์แบบไม่ทันตั้งตัวจนเขาเองก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นพระเอกครับก็เลยได้กลายเป็นอิสระแม้ว่าต่อมาแอนเดอร์จะตื่นขึ้นมาพร้อมจะสู้กับทางฝ่ายพระเอกแต่เนื่องจากการที่ว่าพระเอกมันเจ็บไม่เป็นไม่ว่าจะอัดอะไรมาใส่ตัวเขาครับเขาสวนกลับการโจมตีแบบไม่เกรงใจใครจนสุดท้ายครับแอนเดอร์ก็ทนแผลบาดพิษไม่ไหวโดนพระเอกจัดการลงจนได้เดี้ยงคาที่พระเอกกับรอสโก้ก็เลยหาเบาะแสจากโจรคนนี้ต่อว่ามันจะนำพาพวกเขาครับไปหาเชอรี่ที่ถูกซ่อนตัวไว้ที่ไหนตัดกลับมาที่ทางฝั่งของโจรคนสุดท้ายกันบ้างโจรที่มีนามว่าไซมอนในตอนนี้เขากำลังมีปากเสียงกับตัวประกันอย่างเชอรี่อย่างหนักถึงเรื่องอะไรบางอย่างไอเราคนดูเองก็คิดในใจ นางเอกคงไม่น่ารอดถ้านางยังปากแจ๋วอยู่แบบนี้โดยสิ่งที่นางเอกได้พูดบอกกับโจรไซมอนไปก็คือฉันขอไม่ทำต่อแล้วเพราะพวกนายพรากชีวิตคนไปในขณะที่ไซมอนเองก็สวนกลับเราลงทุนลงแรงกันมาถึงขนาดนี้เธอจะมาถอนตัวง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะปัญญาอ่อนว่ะแต่ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้บทสรุปพระเอกครับก็เดินเข้ามาขัดจังหวะแบบพอดีพร้อมกับปืนกระบอกโตเล็งไปที่ทางฝั่งของไซมอนครับพร้อมกับบอกไปว่าปล่อยเชอรี่ไปซะท่านนายไม่อยากตุยซึ่งไอ้โจรไซมอนก็ถึงกับประหลาดใจฮะเมื่อกี้นายว่าไงนะให้ฉันปล่อยนางนี่ไปเนี่ยนะฮะนี่แกเป็นใครวะเนี่ยพระเอกก็เลยสวนกลับไปว่าเพื่อนนายอีกสองคนถูกฉันเก็บแล้วเว้ยถ้านายไม่อยากเป็นรายต่อไปปล่อยเชอรี่ไปซะนี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายในขณะที่โจรไซมอนเองก็หัวเราะแบบไม่พักนี่คือเรื่องตลกสุดที่ฉันเคยเจอมาเลยว่ะฉันจะบอกอะไรให้นายนะเพื่อนเชอรี่คือน้องสาวกูเว้ยแกโดนเธอหลอกแล้วพระเอกได้ยินคำพูดนี้จากปากของไซมอนเขาถึงกับช็อกทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียวในขณะที่นางเอกพยายามจะบอกกับพระเอกไปตามตรงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนมันคือเรื่องจริงแต่พระเอกในตอนนี้ไม่มีสติจะฟังมันอีกต่อไปแล้วและไอ้โจรไซมอนใช้จังหวะนี้ที่พระเอกช็อกนี่แหละในการจู่โจมเขากลับไปชิงปืนมาจากพระเอกได้สำเร็จจับตัวเขาไว้เป็นตัวประกันเตรียมพร้อมครับจะส่งตัวพระเอกไปคุยกับรากมะม่วงซึ่งทางฝั่งนางเอกเองก็เดินไปบี้หัวพี่ชายอย่างไซมอนให้หยุดการกระทำของเขาซะมันก็เลยทำให้ไซมอนยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่เรื่องเก่าที่เธอจะวางมือยังไม่สะสางนี่จะก่อเรื่องใหม่อีกแล้วใช่ไหมถ้าเธอยังดื้อด้านแบบนี้ต่อไปไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องเก็บเธอไว้อยู่ข้างกายนี่เธออยากตุยมากใช่ไหมเดี๋ยวฉันส่งเคราะห์ให้ในตอนนี้ไซมอนเตรียมจะลั่นไกไปที่ทางฝั่งของนางเอกแทนแล้วเสียงลั่นไกมันก็ดังขึ้นปังกระสุนนัดหนึ่งวิ่งทะลุท้องของไซมอนแบบเต็มๆจนเขาเองก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นด้วยฝีมือของนักสืบแลงสตันกับคู่หูที่ได้เบาะแสในการตามสืบเพิ่มเติมจากรอสโก้เพื่อนของพระเอกจนสามารถบุกมาถึงที่รังของตัวร้ายได้สำเร็จสองนักสืบรับเตรียมปิดคดีอย่างสมบูรณ์ตำรวจนั้นเตรียมจับกุมนางเอกแล้วส่งพระเอกเข้ารับการรักษาโดยพาตัวเขาไปขึ้นที่รถพยาบาลอย่างเร่งด่วนพอสมควรเนื่องจากอาการของเขาค่อนข้างหนักแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ดันเกิดขึ้นเข้าจนได้เมื่อไซมอนจู่ๆก็ลุกขึ้นมายิงสวนไปที่ทางฝั่งของตำรวจจนคู่หูของแลงสตันเองก็จากไปในทันทีคาที่ส่วนตัวเธอก็บาดเจ็บสาหัสไซมอนเองก็ไม่รอช้ารีบวิ่งไปที่ทางฝั่งของรถพยาบาลจัดการสอยเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ขวางหน้าแล้วขับรถพยาบาลคันนั้นหนีไปในทันทีทางฝั่งนางเอกที่เห็นว่ารถพยาบาลคันนั้นมีพระเอกติดรถไปข้างบนรถด้วยเธอก็เลยเตรียมความพร้อมครับจะตามรถของไซมอนไปเพื่อหยุดยั้งการกระทำของพี่ชายทว่านักสืบแลงสตันกลับไม่ยอมให้นางเอกทำแบบนั้นเนื่องจากที่ว่าเธอเอาปืนขึ้นมาขู่ถ้านางเอกอยากไปช่วยพระเอกแล้วล่ะก็ให้เธอติดรถไปด้วยสินี่ก็เลยบีบให้นางเอกไม่มีทางเลือกครับจัดการใช้รถตำรวจอีกคันหนึ่งพาตัวนักสืบแลงสตันที่บาดเจ็บจากถูกยิงขับรถตามรถของพระเอกไปแบบติดๆซึ่งทางฝั่งของพระเอกในตอนนี้ก็เริ่มตื่นได้สติดีแล้วก็สังเกตเห็นว่าไอ้โจรไซมอนกำลังขับรถหนีทางตำรวจไปอยู่พระเอกในตอนนี้ครับก็หาทางในการหยุดยั้งชายคนนี้ให้ได้แต่มันก็ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่า มือของเขาครับถูกล็อกกุญแจมือไว้กับเตียงคนไข้มันก็เลยทำให้พระเอกไม่สามารถทำอะไรได้เลยทางเดียวที่เขาพอจะคิดออกครับก็คือการดัดกระดูกซะหน่อยซึ่งพระเอกก็ทำมันโดยไร้ซึ่งความเจ็บปวดแค่หักเปาะกระดูกนิ้วโป้งเขาก็สามารถหลุดจากกุญแจมือได้สำเร็จอย่างง่ายดายทางฝั่งโจรไซมอนเองก็รู้ตัวว่ากำลังจะโดนพระเอกเล่นในอีกไม่นานนี้ไซมอนก็เลยชิงเปิดก่อนโดยการส่งลูกตะกั่วไปที่ทางฝั่งของหลังรถหวังจะปลิดชีวิตของพระเอกให้ได้เลยแต่โชคดีของเขาที่ว่ารถมันดันชนกับฝาท่อแบบพอดีครับองศาของกระสุนปืนก็เลยเบี้ยวจนสุดท้ายแล้วปืนมันก็ตกพื้นไปพระเอกก็รีบเก็บขึ้นมาเพื่อเตรียมความพร้อมจะหยุดตัวของไซมอนให้ได้เลยแต่ผลก็ปรากฏว่ากระสุนก็ดันหมดพอดีเด้ไซมอนก็เลยหัวเราะขึ้นมาด้วยความสะใจเอ็งนี่มันขี้แพ้ชัดๆนี่ก็เลยทำให้พระเอกค่อนข้างโกรธจัดมองซ้ายขวาครับหาวิธีการในการหยุดไอ้ชายคนนี้ให้ได้ซึ่งสิ่งที่พระเอกเหลือบเห็นก็คือเครื่องช็อตไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจพระเอกจัดการชาร์จไฟเข้าไปในระบบเพื่อเตรียมความพร้อมในการส่งกระแสไปโดนที่ร่างของตัวของไซมอนโดยมีอีกฝั่งหนึ่งครับเชื่อมต่อกับตัวของพระเอกให้เกิดเป็นกระแสไฟช็อตขึ้นมาดอกนี้นี่แหละครับได้ทำให้ไซมอนถึงกับเสียการควบคุมรถพุ่งเสียหลักครับจอดลงแน่นิ่งข้างทางแต่โชคร้ายของพระเอกที่ว่าไซมอนได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นและเขาแค้นจัดๆเตรียมพร้อมจะเอาคืนพระเอกแบบเต็มสูบพระเอกนั้นโดนอัดทุกกระบวนท่าที่เขาไม่สามารถตอบโต้ไซมอนกลับได้เลยแม้แต่นิดเดียวต่อให้ตัวพระเอกไม่รับความเจ็บปวดเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าร่างกายของเขาครับก็มีเนื้อหนังเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ยิงฟันแทงเข้าบางจังหวะที่พระเอกใจสู้เต็มร้อยแต่ว่าร่างกายของเขาแทบไม่ไหวแล้วพระเอกบางทีลุกไม่ขึ้นไม่รู้ว่าเพราะอะไรไม่แน่ว่าอาจจะมีกระดูกหักไปแล้วหรือเปล่าซึ่งพระเอกก็ไม่สามารถอาจจะรู้ได้เขาในตอนนี้เป็นได้มากสุดแค่กระสอบทรายสำหรับไซมอนไว้อัดแบบไม่พักจนในตอนนั้นครับทางฝั่งของนางเอกกับตำรวจก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแบบพอดีซึ่งนักสืบแลงสตันครับพอมาถึงที่หมายจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเธอที่ถูกยิงก็ไม่สามารถฝืนสังขารได้จริงๆความหวังเดียวในตอนนี้เธอต้องฝากปืนครับให้ทางฝั่งนางเอกไปสานต่อหยุดไซมอนให้ได้นี่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ครับของคุณตำรวจว่าถ้าหากว่านางเอกไม่ทำตามนั้นแล้วล่ะก็อนาคตของนักสืบแลงสตันก็จบเช่นกันแน่นอนสิครับว่าทางนางเอกใช้มันในการยิงสอยไปที่ทางฝั่งของไซมอนจนได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่วายโดนไซมอนสวนกลับปลดอาวุธนางเอกได้อย่างง่ายเขาเตรียมความพร้อมรับจะส่งตัวเธอไปคุยกับรากมะขามในขณะที่ทางฝั่งพระเอกในตอนนี้สภาพของเขาเรียกได้ว่าดูไม่จืดแขนข้างหนึ่งรับได้หักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าหักไปแล้วหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ตัวเขาไม่อาจจะลุกไปช่วยนางเอกได้เลยแม้แต่นิดเดียวจนกระทั่งตัวเขาเหลือบไปเห็นหลอดยาอะดรีนาลีนที่มันหล่นมาจากรถพยาบาลครับพระเอกจัดการหยิบมันฉีดเข้าร่างกระตุ้นแรงเป็นเฮือกสุดท้ายจัดการพุ่งตัวครับเอากระดูกแขนที่หักจ้วงเข้าไปที่ร่างกายของไซมอนแบบเต็มๆจนตัวเขาก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้น รอบนี้เดี้ยงคาที่ช่วยชีวิตนางเอกได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่พระเอกครับจะล้มลงไปนอนกองกับพื้นเช่นกันโดยสภาพร่างกายที่ร่อแร่มากๆใครเห็นนี่ก็ว่าตุยสถานเดียวจนกระทั่งวันเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกพระเอกในตอนนี้ได้ตื่นจากอาการโคม่าอย่างเป็นทางการแล้วเขาได้ถามเพื่อนรอสโก้ครับที่อยู่ข้างกายว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าหรอทำไมร่างกายของฉันมันเป็นแบบนี้รอสโก้ก็ตอบกลับพระเอกไปตามตรงครับว่านายบาดเจ็บนิดหน่อยเองเพื่อนจากวันนั้นนั่นแหละถ้าโดยรวมจะให้ฉันสรุปก็คือนายแค่เสียเลือดไม่กี่ลิตรเองแถมมีอาการหัวใจวายด้วยซ้ำร้ายยังมีเลือดออกในสมองนี่ยังไม่รวมแผลไฟไหม้ระดับสามที่มือข้างขวานายนะและปิดท้ายด้วยกระดูกหักอีกสามระยางคือแขนนายแล้วก็ขาอีกสองข้างมันแปลกที่นายรอดมาได้ว่ะเพื่อนแม่งโคตรเยินเลยและไม่นานหลังจากนั้นนักสืบแลงสตันก็มาเยี่ยมพระเอกอีกรายเพื่อบอกถึงความคืบหน้าในคดีที่พระเอกได้ทำลงไปก่อนอื่นครับเธอกล่าวชื่นชมพระเอกก่อนว่าสิ่งที่เขาทำในคืนนั้นมันเป็นอะไรที่กล้าหาญบ้าบิ่นมากๆเธอไม่เคยเจอพลเมืองคนไหนที่เหมือนแบบพระเอกมาก่อนแต่ก็อย่าลืมว่าพระเอกก็ก่อเรื่องไว้มากมายเช่นกันคดีของเขาครับถ้ารวบรัดตัดตอนให้ง่ายก็คือเขามีทั้งบุกรุกมีทั้งขโมยรวมไปถึงการใช้ความรุนแรงและสุดท้ายคือการส่งใครบางคนไปคุยกับรากมะนาวความผิดโดยรวมที่พระเอกได้ก่อมันมากเพียงพอครับจะขังเขาได้ตลอดชีวิตแต่ความดีความชอบของพระเอกนั้นมันก็มีเช่นกันคือเธอได้ช่วยชีวิตของตำรวจไว้และมีพยานอย่างรอสโก้ให้ปากคำอย่างใกล้ชิดโทษที่พระเอกได้รับก็คือเขาจะโดนกักบริเวณหกเดือนและคุมประพฤติอีกห้าปีบอกตามตรงครับว่านี่เป็นข้อเสนอทางอัยการที่ดีมากๆพระเอกควรจะรับมันไว้พระเอกได้ยินแบบนั้นก็สบายใจจนกระทั่งหนึ่งปีได้ผ่านไปครับเขาในตอนนี้ได้หายดีเป็นปลิดทิ้งแล้วเขาได้มีการเดินทางไปเยี่ยมนางเอกที่ติดอยู่ในคุกเพื่อฉลองวันเกิดให้เธอพร้อมกับแจ้งข่าวดีครับว่าในตอนนี้นางเอกเหลือเพียงแค่แปดเดือนเท่านั้นเธอจะได้กลายเป็นอิสระหลุดพ้นจากความผิดทุกอย่างที่เธอได้เคยก่อไปกับพี่ชายทีนี้ครับเหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงปีเท่านั้นทั้งสองคนนี้จะสามารถใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุขได้และอาจจะแต่งงานกันครองรักกันไปตลอดกาลแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไปประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของโรคที่พระเอกนั้นเป็นอยู่ที่ทำให้เขาไม่สามารถรับรู้ถึงอาการความเจ็บปวดใดๆก็ตามโรค ซี ไอ พี เอ Congenital Insensitivity to Pain with Anhidrosis ซึ่งถ้าบอกกันตามตรงโรคนี้มีอยู่จริงไม่ใช่เรื่องราวที่แต่งขึ้นมาในหนังแต่อย่างใดโรคนี้เป็นโรคจริงๆทางพันธุกรรมที่พบได้น้อยมากๆที่ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดและก็ไม่มีเหงื่อออกแต่อย่างใดและถ้าถามว่าในทางการแพทย์เป็นข้อดีไหม คำตอบก็คือไม่ โรคนี้อาจจะนำไปสู่การบาดเจ็บโดยที่คนไข้ไม่รู้ตัว หรือในบางกรณีครับ อุณหภูมิร่างกายสูงเกินไปกลายเป็น heat stroke อันตรายถึงชีวิตเลยก็ว่าได้ และถ้าถามถึงสาเหตุของโรคนี้ มันเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนตัวหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า เอ็น ที อาร์ เค วัน มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการทางด้านการทำงานของเซลล์ประสาทรับความรู้สึก ที่เซลล์ประสาทนี้ทำหน้าที่ในการรับรู้ความเจ็บปวด อุณหภูมิ และการขับเหงื่อ การที่เซลล์ประสาทเหล่านี้ไม่สามารถพัฒนาได้อย่างถูกต้อง ก็ทำให้ผู้ป่วยครับไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวด เหมือนกับพระเอกในเรื่องของเรา และในปัจจุบันนั้นยังไม่อาจจะมีวิธีในการรักษาโรค ซี ไอ พี เอ ให้หายขาดได้ ในตอนนี้ครับทางการแพทย์มุ่งเน้นไปที่การป้องกันอาการแทรกซ้อนเสียมากกว่า เพราะว่าอันตรายและความเสี่ยงของโรคนี้มันมีมากเหลือเกิน ผู้ป่วยครับอาจจะจากไปตั้งแต่ยังเล็กได้ เนื่องจากไข้สูง หรืออาการบาดเจ็บรุนแรงแต่เจ้าตัวไม่รับทราบ มีโอกาสที่แผลนั้นจะติดเชื้อ ลุกลามบานปลายครับ หากว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างท่วงทีอาจจะเดี้ยงก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆครับ การที่เราเดินไปเหยียบตะปูที่มีสนิม ถ้าคนปกติเนี่ยคงสะดุ้ง และบาดเจ็บจากแผลที่เกิดขึ้น รีบไปทำแผลที่โรงพยาบาลฉีดวัคซีนให้เรียบร้อย ในขณะที่คนที่เป็นโรค ซี ไอ พี เอ เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาเหยียบตะปูลงไป กว่าที่ตนเองจะรู้ตัวเนี่ย เชื้อบาดทะยักอาจจะลุกลามบานปลายขึ้นสมองไปแล้วก็ได้ นี่แหละครับเป็นความอันตรายของโรคนี้จริงๆ และคำถามสุดท้าย โรคนี้พบได้บ่อยมากแค่ไหน คำตอบก็คือเป็นโรคหายากหรือว่า rare disease อัตราส่วนเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งในล้านคน โอกาสจะเป็นโรคนี้แทบจะเหมือนการถูกรางวัลที่หนึ่งของลอตเตอรี่เลยก็ว่าได้ ถ้าเทียบประเทศไทยมีประมาณ เจ็ดสิบ ล้าน ในประเทศเราอาจจะมีคนเป็นโรคนี้อยู่ เจ็ดสิบ คนก็ได้ คำถามก็คือคุณคือคนคนนั้นหนึ่งในเจ็ดสิบคนนี้หรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ